ล้างเห็ดพี่น้องล้างเห็ดเห็ดละโงกเห็ดละโงก
พออะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็แม่นเห็ดละโงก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  ผู้ล้างเพิ่นก็ล้างไว้เออผู้ล้าง เสี้ยนเห็ดเพิ่นก็ล้างตัวเนาะ เห็ดพี่น้องเห็ดละโงกเอามาใกล้ๆนะเบิ่งนั่นมัน ภาพมันบ่อันนั้นวะ อืม เออนี่มันจังซี่แหม่แจ๋วแจ๋ว เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงก
ละโงก
อืม อืมพี่น้องเบิ่งนี่ ดอกงามๆเอ้ยอย่าหัก เฮ้ย สิปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมาฟาดดากมันว่า ล่างเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆนี่ อืม ดอกจุ่มดอกบ้านผสมผสาน ให้ดอกหนึ่งนี่ตัวนี้งามคือกัน นี่ดอกหนึ่ง อืม งามคักงามแน่ พี่น้อง จุดปูดจุดปีด อืมเฮ้ย พนักงานล้างก็ล้างไป แกงสดน้ำแซ่บๆนะครับ บ่ขายเด้อพี่น้องบ่ขาย กินก่อน มื้ออื่นยังสิไปหาใหม่ <coughs> เห็ดละโงกดอกบานดอกจุ่มดอกกำลังงามอืม
มันขึ้นบ่ได้มันเลยหัก
บ่ กันขึ้นได้นะบ้านแล้ววันนี้บ้านแห้งแล้ว
มันค่ามันค่าหักไหม
บ่ อืม งามๆพี่น้องเห็ดละโงกล้วนๆเลย นี่ งามปานนี้ เบิ่งพี่น้อง อืม ปีกระบีแล้วเห็ดละโงก นี่ได้ละโงกเลยพี่น้องนี่ เห็ดอื่นบ่มีเลยเห็ดเห็ดผึ่งน้อยเดียวนี่เนาะ เห็ดผึ่งงามๆพี่น้องนี่เห็ดผึ่งงามๆอืม ผึ่งงามๆ นี่ดอกหนึง ดอกหนึงผึ่ง อันนี้นำ อันนี้แห้งแต่งามพี่น้องนี่ เอ้ยสุดยอดนี่ อืมดอกน้อยๆก็งามคือกันเฮ้ย อืมน้อยๆงามๆ ตัวนี้ก็งามอันนี้เฮาที่นี่เก็บนี่ อืม ตัวนี้ก็ นี่เฮาเก็บคือกันตัวนี้นี่ อันนี้ก็เฮ็ดดังแหงามๆพี่น้องนี่ อืม อันนี้ เห็ดไข่นะครับนี่โอ้ย เห็ดลังเลลังเลเขียวป่ะ ลังเลเขียว อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดผึ่งขาขาด นี่ก็น้อยๆกำลังงามพี่น้องนี่กำลังงาม <coughs> ตัวนี้อย่างนี้ เห็ดหยังตัวนี้ละโงกบ่ ขี้กระเดียด ตัวนี้กำลังงามเหมือนกันนี่จุ่มๆหน่อยๆ ตัวนี้เห็นหยังเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งต้องนะครับเห็ดผึ่งเตี้ย ต้องเตี้ย ต้นโดนไปเก็บเทื่อหนึงกับมันอยู่เด้อพี่น้องนี่บ่ได้ไปดู นี่งามๆกับหมู่เขา ตัวนี้เรื่องอารามเลย
นั่นน่ะ ยังค้าง
เก็บก็เก็บผู้ล่างก็ล่างเนาะ เห็นดอกแรกหน้าเว้ย ตัวนั้นขาดเอาใหญ่บ่นะ เออ อลังการแฮง
ทางบาท
ได้ส่ำนี้ก็มีแฮงอยู่ก็เก็บบ่โดนเนาะ อืมเก็บบ่โดน ความมาตรฐานนะพี่น้องเขาเกิดความมาตรฐานเกิดขึ้นอยู่บ่เซา อันนี้เฮ็ดหยังนี่ ดังแหโอ้เฮ็ดค่อยเสียกบ่เขาว่า เฮ็ดค่อยเสียก คุ้มอยู่ดอกมื้อนี้ คุ้มคุ้ม นะครับคุ้มอยู่ เท่านั้นน่ะ
ที่มันขึ้น
มันขึ้นบ่ได้นะ ไอ้ตัวมันขึ้นบ่ได้เออ หาที่ว่าเนี่ยนะมึงเฮาฟังไว้เนี่ยนะมันสิขึ้นบ่ตัว
มันอยู่หันเนาะ
ฮะ ก็ว่าขึ้นบ่
ก็ขึ้น
แต่ว่าสิขึ้นมื้อใดบ่ฮู้นำเนาะ
เป็นอยู่หันละ ถ้าหมดซ้ำมันก็สิปีหน้าพุ่นล่ะ
แม่นบ่
จั่งใดบ่รู้หม้องไปเก็บ
ได้แหล้วเนาะ เหลือใจแต่บอกนี้แล้วนี่ อืม
เฮ็ดละโงก
เหลือใจได้เฮ็ดละโงกนี่ละบ่เหลือใจเฮ็ดหยังดอก
แกงทั้งดอกคือสิแซ่บเนาะบ่ต้องผ่า
อิหยังเฮ็ดละโงกน่ะ จักแล้ว บ่เห็นบ่ที่เพิ่นเฮ็ดนั่นเออนี่ๆๆอันนี้ก็มันเป็นไข่นะ หลายอยู่ตัวนี้
แกงกินบ่หมด
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ จวดๆ